วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษม วัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มีมติมอบปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า แด่นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี และมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคน ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี รวมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มุ่งพัฒนายกระดับศักยภาพแก่นักศึกษาด้านวิชาชีพ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ นวัตกรรม และผู้ประกอบการ ผ่านการจัดการศึกษาบนฐานความรู้ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยบูรณาการการเรียนการสอนควบคู่กับการปฏิบัติการจริง ตลอดจนการเสริมสร้างคุณลักษณะนักศึกษาให้มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตสาธารณะอันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนท้องถิ่นและสังคม ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ชีวิตคนเราแต่ละคนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่นอีกเป็นจำนวนมาก ทั้งในฐานะที่เป็นครอบครัว ญาติมิตร เพื่อนร่วมงาน ร่วมชุมชนและร่วมชาติเดียวกัน หากไม่เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ ก็คงยากที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นปกติสุขได้ทุกคนจึงต้องรู้จักสงเคราะห์เกื้อกูลกัน ด้วยการให้และแบ่งปันสิ่งต่างๆตามกำลัง พูดจาปราศัยกันอย่างมีเมตตาและไมตรี เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันในกิจการต่างๆ และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไม่ว่าจะประสบเหตุการณ์ใด การสงเคราะห์อนุเคราะห์กันเช่นนี้ จะช่วยให้ทุกคนผูกพันจิตใจกันไว้ได้ จึงเป็นเครื่องมือเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันได้อย่างดีที่สุด หากบัณฑิตจะได้นำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนและปฏิบัติงานแล้วก็มั่นใจได้ว่าจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคง และมีความสำเร็จราบรื่นในการประกอบกิจการงานทุกอย่าง อันจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญของสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน ภายหลังเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก องคมนตรีมอบรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ เพชรราชมงคล ให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์และสร้างคุณูปการ แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจำนวน เก้า คน